สายอยู่กับคุณอะไรครับ
คุณ
ผม
อ่า สกาครับผม สกาวุธ
อะไร
สกาวุธ
สกาวุธ
ใช่ครับ
ครับ นามสกุลอะไรครับ
สกาวุธสุขสันต์ครับ
สกาวุธสุขสันต์นะครับ
ครับผม
ถือสายรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คในระบบให้ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
คุณสกาวุธครับ
ครับผม
ครับ จากการตรวจสอบอะผมพบการแจ้งเตือนในระบบเนื่องจาก หมายเลข <coughs> เบอร์ศูนย์แปดสองเก้าแปดสองหนึ่งห้าสี่แปดนะครับ
ครับ
มันเป็นเบอร์ผิดกฎหมายนะครับได้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงเชื้อเชื้อเชิญให้ คนอื่นเขามาเล่นการพนันนะครับ
อ๋อเหรอครับโอเคครับผม
แล้วมี แล้วมีผู้ร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากครับแต่เบอร์เนี้ยเขาได้ทำการระงับไปแล้วนะครับ
ครับ เอาเอ้า
แล้วจะทำการปิด
ครับ
อะไรนะครับ
คืออ๋อคือทำการระงับไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับแล้วจะต้องปิดใช้งานเบอร์ที่ถูกลงทะเบียนด้วยชื่อพี่สกาวุธด้วยครับ
อ๋อโอเคครับผมครับแล้วผมต้องทำยังไงต่อครับผม
ต้องทำยังไง พี่รู้จักเบอร์นี้ไหมครับศูนย์แปดสองเก้าแปดสองหนึ่งห้าสี่แปดนะครับ
ศูนย์แปดสองอ๋อก็เบอร์เบอร์เบอร์ผมเองนี่แหละครับ พอดีว่าผมมีหลายเบอร์
เบอร์พี่อ๋อครับ พี่มั่นใจว่าเบอร์พี่เองเหรอครับพี่มีกี่เบอร์ครับเนี่ย
เอ่อ
มีที่มีชื่อพี่
ก็ถ้าเป็นชื่อผมก็สักสักสองเบอร์สามเบอร์นี่แหละครับ พอดีว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าคือผมเคยไปเปิดให้ให้ให้เพื่อนผมด้วยอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าเพราะว่าพอดี
อ๋อเพื่อนพี่เขาได้ส่งข้อความไปเชื้อเชิญหลอกลวงคนอื่นให้มาเล่นการพนันหรือเปล่าครับเนี่ยมีคนร้องเรียนเข้ามาเยอะเลย
อ๋อ เหรอครับแล้วผมต้องทำยังไงครับผม
ผมแนะนำให้ไปแจ้งความเลยครับพี่
โอเคครับผมแจ้งความ
แล้วก็
แล้วต้องแจ้งความที่ที่ไหนครับ ที่ที่สอนอธรรมดาครับ
ที่โคราชครับ สะดวกไปไหมครับ
ครับ
ที่สะดวกไปโคราชไหมครับต้องไปแจ้งความที่สปอเมืองโคราชนะครับ
สภอเมืองโคราชโหไกลครับผม ผมไม่ได้อยู่แถวโคราชครับผมอยู่ตราดนี่
อ๋อถ้างั้นผมก็สามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่สปอของโคราชได้ครับ
อ๋อโอเคครับผม
เพื่อประสาน
ครับ
ที่ต้องการให้ผมประสานให้ไหมครับ
ก็ยินดีครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ผม ที่เตรียมเอกสารแล้วก็ปากกามาจดข้อมูลนิดนึงครับเพื่อจะไปยื่นกับเจ้าหน้าที่
ครับครับ ครับผม
ครับ ครับพร้อมแล้วบอกครับ
โอเคครับ ปากกากระดาษมาครบแล้ว
นะครับเริ่มจดแล้วครับหมายเลขเอกสารครับ
ครับ
เก้าสองแปดเจ็ดเจ็ดห้าครับ
เก้าสองแปดเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เบอร์ที่ลงทะเบียนครับ
ครับ ครับ เบอร์ที่ที่ถูกร้องเรียนนี่คือเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าแปดสองครับ
เก้าแปดสอง
หนึ่งห้าสี่แปดครับ
หนึ่งห้าสี่แปดโอเคครับผม
แล้วก็วันที่ลงทะเบียนด้วยครับ
ครับวันที่ลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ยี่แปดมีนาสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เหรอ
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่อ๋อโอเคโอเคหกสิบสี่ เออตรงนะเนี่ยตรงตรงกับของผมที่ผมไปเปิดให้เพื่อนผมจริงๆด้วยโอเคมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีสถานที่ลงทะเบียนครับ
ครับผมต้องโอเคครับเอกสารลงทะเบียนคือ มีอะไรบ้างครับ
เอ่อศูนย์บริการ เอ ไอ เอส เดอะมอลล์โคราชครับ
ศูนย์ เอ ไอ เอส The Mall โคราชเนาะ
ครับ เดี๋ยวให้พี่นำข้อมูลที่ได้จากทางผมเนี่ย แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ผมจะประสานงานให้เขานะครับเรื่องคุยบริยืนยันความบริสุทธิ์ของพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับ โอเคครับรบกวนที่ถือสายเราสักครู่นะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับสพเมืองโคราชครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
ครับพอดีว่าผมได้รับแจ้งว่าเบอร์โทรศัพท์ของผม อ่าเกี่ยวพันกับ เว็บไซต์พนันครับผม
เว็บไซต์พนัน
ครับ
ยังไงครับเกี่ยวเกี่ยวยังไงครับ
อ๋อคือผมก็ก็ได้รับร้องเรียนมาอะไร เลขอะไรเนี่ยเลขเก้าสองแปดเจ็ดเจ็ดห้าครับคือน่าจะเป็นเลขเลขคดีใช่ไหม
อ่า เรื่องอะไรครับ
อันนี้คือเลขคดีใช่ไหมครับ พอดีว่าผมได้รับแจ้งมา
เลขคดีครับ
ครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยผมต้องตรวจสอบนะครับ
ครับ
ว่ามันเป็นเลขอะไร
ครับผม
คือเขาไปแอบอ้างที่ไหนครับเนี่ย
อ่าเขาบอกว่า ผมเอ่อถูกแอบอ้างตรง เดอะมอลล์ อะไรเนี่ยเดอะมอเอ่อเดอะมอลล์โคราชครับผมผมต้องมาแจ้งความที่อะไรนะ ที่สภโคราชครับ
อ่า อ่าที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ
อ่าครับที่เกิดเป็นนครราชสีมานะอันนี้สภนครราชสีมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าพอดีว่าผมไม่ไม่ได้อยู่โคราชนะครับผมอยู่ตากครับผม
อ่า เป็นอยู่ตราด
ครับ
อ้าวแล้วเราไม่สามารถเดินทางมาได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่สามารถเดินทางไปได้ครับผม
อืม อ่า คือเราจะมาแจ้งความใช่ไหมบันทึกประจำวันไว้ว่ายังไงเราไม่ได้ทำหรืออะไรแบบไหน
เออใช่ครับผมน่าจะต้องลงไปบันทึกประจำวันว่าผมไม่ได้แจ้งความครับมันมันสามารถบันทึกประจำวันออนไลน์ได้ไหมครับเนี่ย
อืม อ้าวได้นะครับ
อ๋อได้เนาะ
คือต้องแจ้ง ทางไลน์ของสภ.นครราชสีมาเนาะ
อ๋อโอเคครับผมครับเดี๋ยวเอ่อพอดีผมไม่ค่อยสะผมไม่สะดวก
เราจะเล่นไลน์
add ไลน์อะครับพอดีว่ามือถือผมมันจอจอมันแตกอะมันแตกแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะคือเอ่อมันแตกครึ่งหนึ่งอะครับที่ไม่สามารถกดปุ่มพิมพ์ได้อะครับ
โอ้ อ่า
ครับ
แล้วเราเนี่ย ไอ ดี ไลน์ของเราเนี่ยเป็น ไอ ดี หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ
เอ่อ ไอ ดี ไลน์ผมก็คือจริงๆผมไม่ได้ใช้ไลน์ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับผมคือผมก็ ปกติก็แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ โซเชียลก็ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยงงๆแบบว่าทำไม
อืม
ทำไมเบอร์โทรของผมมันถึงไป พัวพันกับ อ่า พัวพันกับไอ้อะไรนะ ไอ้กระบวนการ พนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับเบอร์ศูนย์แปดสอง
ผิดกฎหมายอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับศูนย์แปดสองเก้าแปดสองหนึ่งห้าสี่แปดเนี่ยครับ
อืมเลยเขาเอาแอบอ้างใช่ไหม
ใช่ครับถูกแอบอ้างครับผม
อืม
มีมีมีวิธีแก้แบบรวบรัดไหมครับพอดีว่าผมเอ่อจะไม่สะดวกคุยแล้วอะครับ
วิธีแก้ยังไงก็คือต้องอ่ะการแจ้งความก็ต้องแจ้งถ้าไม่สามารถถือบัตรประจำตัวบัตรประชาชนเข้าแจ้งความที่สภ.ได้
ครับ
ก็ต้องแจ้งความผ่านทางไลน์ของสภ.นครราชสีมานะครับตรงนี้
โอเคครับ
อืม
อ๋อผมผมผมบอกบอกเลขเลขอะไรนะ เลขเอ่อบัตรประจำตัวประชาชนไปเลยได้ไหมครับ จะได้เสร็จไว
ถ้าบอกมามันก็ข้อมูลไม่ครบอีกครับผมต้องรู้ข้อมูลว่ามันเป็นมายังไง
ๆอ๋อมีเอ่อต้องต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วมีอะไรอีกครับ
อ่า ผมจำตัวประชาชนมันก็ข้อมูลที่เขาให้มานะครับ
บัตรแล้วก็ข้อมูล แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็ต้องให้คุณฟังไปด้วยกันอีก
ฮะ
ก็ต้องให้คุณฟังด้วยแล้วก็ผมต้องมาบันทึกเสียง
อืม
บันทึกเสียงการสนทนาทุก
อ๋อบันทึกตรงนี้เลยก็ได้นี่ครับบันบันทึกไปเลย
การสนทนานะครับ ครับเพื่อเพื่อให้เป็นหลักฐานนะครับ
ใช่ครับ
คือเนี่ยผมอยากให้คุณ ส่งไลน์มาแจ้งความผ่านทางไลน์มานะครับเพราะว่า โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นของส่วนกลางที่เขาแจ้งความนะถ้าเขาแจ้งความมาเราก็
ครับ
มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไลน์
อืมคือคุณ
ไอ ดี ของของกรมตำรวจโคราชหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าผมเดี๋ยวผมจะลองไปหาสมัครไลน์ดูพอดีว่า
อ่า
เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไลน์ไม่ค่อยได้เล่น
อ่าครับ
เอ่อออนไลน์เท่าไหร่ครับครับ
โอเค อ่าแล้วให้ ไอ ดี ไลน์เนาะ
ครับ
C O L
C O L
สามสามหนึ่งเก้าหนึ่ง
สามสามหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับผม
อ๋อโอเคครับผม
อ่า คุณชื่ออะไร
อ่าสกาวุธครับ
อะไรนะครับสกาวุธ
ใช่ครับ
โอ้ครับอ่าถ้า แอดมานะครับถ้าแอดมาให้แจ้งชื่อนามสกุลนะเพื่อผมจะได้จำได้เนาะว่าจะแจ้งเรื่องอะไรเนาะในส่วนตรงนี้
ครับแล้วต้องทำยังไงอ๋อโอเคคือพอดีว่าถ้าจะให้แจ้งอ่ะมันไม่น่าจะไม่น่าจะได้ในเร็ววันนี้นะครับพอดีว่าผมอ่ะไม่ได้เอ่อไหนจะต้องไปซ่อมมือถือก่อนให้มันกดพิมพ์ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ ครับไม่เป็นไรนะส่วนตรงนี้เราคือถ้า คือเราสะดวกเนี่ยสะดวกเนี่ยเราก็มาแจ้งเนาะ
อ๋อโอเคครับ
ได้ ตอบข้อมูลนะว่าตรงนั้นมันเป็นอะไร ยังไง ที่ไปที่มาเป็นยังไงเนาะในส่วนตรงนี้เนาะ
อ๋อโอเคครับ
อ่าโอเคเราสะดวกตอนไหนแล้วก็แอดมาเนาะแจ้ง
ครับ C O L สามสามหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม C O L สามสามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลอง
โอเคครับ
แอดดูเนาะแล้วมีผมต้อง
อ่าครับผม
ครับผมต้องแล้วยังมีอะไรอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็มีเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่คนนะตอนนี้ ผมก็เป็นแค่รับเรื่องนะ
ครับ
ครับผมครับ อ่างั้นวางสายได้เลยนะครับเราถ้าสะดวกก็เข้ามาแจ้งเนาะ
โอ โอเคครับพอดีว่าเหงาอยู่พอดีโอเคขอบคุณครับ
นะครับ